สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะเป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวล่าง ซึ่งเป็นการคำนวณของท่านอาจารย์จุกบางจาก โดยมีผมติ๊กฮีโร่เป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ ดังเช่นทุกงวดที่ผ่านมานะฮะขั้นตอน ต่างๆนะเหมือนกันทุกงวดนะครับเปลี่ยนไปในการคำนวณ สดนะครับ ส่วนในหนังสือนั้นเป็นเลขที่คำนวณล่วงหน้านะครับ ก็ ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะแนวทางที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ปักหลักสิบ ล่างนะฮะศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด นะครับ ดับไปหนึ่งห้าเก้า ส่วนปักหลักหน่วยนะฮะเด่นศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ห้า หก เก้า ดับไปหนึ่ง เจ็ด แปด ประกบคู่กันแล้วหลักละเจ็ดตัว เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ชุดตรงนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางที่หนึ่งนะแนวทางที่หนึ่ง ดังเช่นทุกงวดที่ผ่านไปส่วนขั้นตอนแนวทางที่หนึ่งขั้นตอนที่สองคือการนำเลขดับมาคัดกรองออกไปให้เหลือน้อยชุดลงไปนั่นเองนะครับ ก็ได้ คำนวณไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเลขดับ ชุด สองตัวล่างนะฮะ สูตรที่หนึ่งดับเศษตัวสีแดงนะสามสี่เก้าไม่มาด้วยกันสามสาม สามสี่ สามเก้านะ สี่สามสี่สี่นะ สี่เก้านะ ต่อไปดับห้าหกนะครับ ดับห้าหก ห้าห้าหกหกนะครับ ต่อไปดับศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งหก ไม่มีครับ ต่อไปหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก นะครับต่อไป สองหกเจ็ดสองหกครับสองสองด้วยสองหก หกสอง เจ็ดสองนะครับ หกเจ็ดตัดไปฮะดับต่อไปดับสี่ห้าครับ สี่ห้านะห้าสี่ไม่มีครับ สามสี่แปดต่อไปสามสี่ครับ สามแปดครับ สี่แปดฮะ ต่อไปดับ สองสามเจ็ดนะสองสามครับ สามสอง สองเจ็ดครับ ตัดไปแล้วนะฮะสามเจ็ดครับ ต่อไปหนึ่งสองหก หนึ่งสองไม่มีครับ หนึ่งหก ไม่มีครับสองหก ถูกตัดไปแล้วนะฮะ ต่อไป สามสี่ครับตัดไปแล้วถูกตัดไปแล้วสามเจ็ดแปดสามเจ็ด ตัดไปแล้วสามแปดตัดไปแล้ว เจ็ดแปดไม่มีครับต่อไปดับศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์หนึ่งไม่มีก็เป็นมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งมีไหมไม่มีครับต่อไปสี่ห้าศูนย์ สี่ห้า ตัดไปแล้วนะสี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าไม่มีนะครับ ก็เหลือแต่เพียงเท่านี้นะครับเราจะนำ ตัวเลขที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปมาไว้ด้านล่างนะครับ ศูนย์สองครับศูนย์สามครับ ศูนย์เก้าครับ สองศูนย์ครับ สองสี่ครับ สองห้าครับ สองศูนย์สองสี่สองห้าสองเก้าครับ สามศูนย์ครับ สามห้าสามหกครับ สี่สองครับ สี่หกครับ หกสามครับหกสี่ครับ เจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ แปดศูนย์แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้าครับ โอเคครับ สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสองชุดครับ ยี่สิบสองชุดนะฮะ อันนี้คือแนวทางที่หนึ่งครับ ต่อไปก็สู่แนวทางที่สองครับผม แนวทางที่สองก็ยังเข้าอยู่สม่ำเสมอนะครับที่เป็นแฟนที่ติดตามประจำ อยู่ย่อมย่อมรู้ดีนะฮะ งวดนี้ท่านอาจารย์จุกได้ตัดสูตรตอง เอ ไปนะฮะงวดที่แล้วมันออก มันออกหนึ่งสี่ครับก็ยังมีหนึ่งนะ ท่านบอกจำเป็นต้องตัดออกเพราะว่าสูตรนี้เดินยาว มาร่วมสี่สิบงวดที่ลอกมาเป็นหนึ่ง สอง สามนี่ลอกแค่ช่วง ท้ายๆนะฮะ ทำให้มันเยอะไปนะครับ โอกาสที่จะสะดุดได้จะใช้เยอะก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยยก สูตรนี้ออกไปนะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ เพื่อจะกดให้อยู่ในงวดวันที่หนึ่ง สิบหกแล้วก็สามสิบช่วงโค้งสุดท้าย ของปีหกสิบหก ให้ท่านต้องได้เงินครับ ท่านบอกว่าท่านเป็นถือเป็นของขวัญนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยต้องทำให้ได้ครับ ท่านย้ำว่าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องเชื่อตาม ตามท่านแหละครับท่านเพราะท่านมีประสบการณ์อย่างมาก ครับส่วนสูตรตองบีนะครับ ก็ยังเข้าตัวหลักเก้าศูนย์สองสามออกหนึ่งสี่ใช่ไหมหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ตัวหลักไม่เข้าก็ยิงกันนะหนึ่งสี่ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ส่วนสูตรใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มาแทนตอง เอ เนี่ย ก็เป็นสูตรใหม่ที่กำลังเดินดีนะฮะ ช่วยแคปหน้าจอไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวงวดหน้าเข้าก็ต้องใช้อีก นะครับ ตามตัวอย่างนะฮะ หกสามนะครับก็มีเนี่ยห้าห้าตัวติดนะฮะ ก็มีหกนะครับ งวดที่แล้วสองสามสี่เก้าเก้าศูนย์นะออกหนึ่งสี่ มีสี่ครับ งวดนี้ศูนย์สองเจ็ดแปด ครับซึ่งเป็นตัวหลัก ห้าตัวมีความเสถียรท่านบอกมีความเสถียรมั่นคงดี ก็ กำลังเดินอยู่ก็มาใช้แค่สองสูตรใช้เยอะไม่ได้เดี๋ยวผิดพลาด ไป เกิดความเสียดายขึ้นมานะครับ ก็จะมาว่ากันเลย สำหรับแนวทางที่สองนะใช้สองสูตรคือตอง A และตอง B ที่คัดไว้ อันนี้แนวทางที่สอง อันนี้แคปหน้าจอไปด้วยนะครับแฟนๆทุกท่านเพื่อจะได้ศึกษาเป็นแนวทางนะครับ เราก็ไม่ได้ อธิบาย อย่าง มีเวลามากเกินไปนะยืดยาวไปเดี๋ยวจะ ลำบากนะ <coughs> ก็ประทานโทษครับ เป็นการเสียเวลาของแฟนๆทุกท่านนะ จะได้เข้าจุดโฟกัสกันเลยนะครับก็คือ แนวทางที่สองสูตรตอง A นะสูตรใหม่เนี่ยครับเดินมาตลอด ท่านแคปหน้าจอไว้เป็น ศึกษาเป็นแนวทางด้วยนะครับผม เด่นตัวหลักนะฮะศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดงวดนี้นะ ตอง A ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะฮะ หากไม่มานะฮะ หากไม่มานะครับศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ห้า หก ห้า หกนะฮะยิงกับ สาม สี่ เก้าครับ เดี๋ยวนะสามสี่เก้านะ ห้าหก ส่วน สูตรตองบีนี่ก็ ถึงแม้ตัวหลักงวดแล้วยังไม่ไม่ไม่เข้านะไม่เข้าเก้าศูนย์สองสามเนี่ย นะ มาหนึ่งสี่นะ แคปหน้าจอไปด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แคปหน้าจอไว้เพื่อศึกษาเป็นแนวทางสำหรับ ขั้นตอนที่สอง แนวทางที่สองหากท่านชื่นชอบ แนวทางที่สองก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับอาจจะไม่ชอบแนวทางที่หนึ่ง นะครับอาจจะมาชอบแนวแนวทางที่สองก็ตามอัธยาศัยครับผม เอามามาพูดเรื่องตองบีกันเลยนะฮะ ตัวหลักในงวดนี้ได้สามสี่ หกเจ็ดครับ หากไม่มาก็ ห้า สองแปดเก้าครับ สองแปดเก้านะ อันนี้คือชุดรองนะหากตัวหลักไม่มานะ นี่เราจะจับ ตัวสำรองก่อน นะห้าหกห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า หกสามหกสี่ หกเก้านะ ห้าสองห้าแปด ห้าแปดนะห้าเก้าสามกันนะฮะ ตัดออกไป <coughs> ขอทานโทษครับ อันนี้เรามาว่าตัวหลักก่อนเลยฮะตัวหลัก ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปด นะฮะยังไม่ผิด วันนี้ผิดตัวหลักไปไปครั้งเดียวเองเมื่องวดที่แล้วที่ออกหนึ่งสี่นะครับ สามสี่หกเจ็ดชนกัน เลขเจ็ดครับ นะฮะเอาเจ็ดมายืน ใส่ ศูนย์ถึงเก้านะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า นะเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ ต่อไป ตัวที่ไม่ได้ไม่ได้ชนก็จับยิงคนละฝั่งนะศูนย์สามครับ ศูนย์สี่ครับศูนย์หกครับ หนึ่งสามครับหนึ่งสี่ครับหนึ่งหกครับ สองสองสามสองสี่ครับ สองหกครับ แปดสาม แปดสี่ครับ แปดหกครับ อันนี้คือแนวทางที่สองนะครับ อันนี้เมื่อแนวทางที่สองเสร็จแล้วเราก็ มาดู แนวทางที่หนึ่งกันเลยนะครับ แนวทางที่หนึ่งที่ทำไปแล้วนะครับ นี่นะครับคือแนวทางที่หนึ่ง ศูนย์สองมีไหมครับ ไม่มีเราจะขีดออกไปเลยนะ จะได้ไม่งง ศูนย์สองไม่มีครับ ศูนย์สามครับมีครับ ศูนย์เก้า ไม่มีครับ สองศูนย์ ไม่มีอีกนะครับ สองสี่ครับมีครับ สองห้า มีครับ สองห้าสองเก้าครับ ไม่มีอีกนะครับ สามศูนย์ มีครับ สามห้ามีครับ สามหกมีครับ สี่สอง มีครับ สี่หกมีครับ หก <coughs> ขอทานโทษหกสามมีครับ หกสี่ก็มีครับเจ็ดศูนย์มีครับ <coughs> ขอทานโทษครับเจ็ดสี่ครับมีครับ เจ็ดห้ามีครับ แปดศูนย์ ไม่มีครับ แปดสอง ไม่มีครับแปดห้า ไม่มีครับแปดหกครับ แปดหกมีครับ แปดเก้าไม่มีครับ อันนี้ทวนหมายตัวทั้งห้าสามห้าสี่ห้าสี่ห้าเก้าหกสามหกสี่หกเก้าห้าสอง อ๋อห้าแปดครับ ห้าสองห้าแปด ตกไปนะห้าแปดนะคู่นี้มีห้าแปดครับ ตัดไม่ได้นะฮะ ห้าแปดแปดห้าตัดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ นะขอทานโทษครับตกหล่นนะฮะ ห้าแปดครับ แปดห้านะฮะ ก็สรุปนะฮะแนวทางที่หนึ่งที่สอง แนวทาง ที่หนึ่งบวกสองครับ ศูนย์สามครับ สองสี่ครับสองห้าครับ สามศูนย์ครับ สามห้าครับ สามหกครับ สี่สอง สี่หก หกสาม หกสี่ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ครับ เจ็ดห้าครับ แปดห้าครับ แปดหกครับ <coughs> ทานโทษครับ ทั้งหมดเหลือนะฮะ สี่สามสิบสอง เหลือสิบห้าชุดครับ สิบห้าชุดนะฮะอันนี้คือแนวทางที่หนึ่งบวกสองนะ ต่อไปเราจะต้อง มีตัวเน้นนะฮะมีตัวเน้น ตัวเน้นคือตัวนี้นะฮะ ตัวเน้นห้าตัวสูตรที่คัดเลือกมาห้าตัวเด่นสิบหน่วยนะฮะ สามสี่ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับ ก็จะวงไว้เลยนะ ที่หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะฮะ เลขหกก็มีสามหกครับ สี่หกครับ แปดหกครับ หกสาม หกหกสี่ครับ ต่อไปเลขเจ็ดนะฮะ เลขเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกสามสามหกหกสี่สี่หก แปดหกแล้วก็ หกสามครับ ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดชุดนะฮะที่มีเด่นหกกับเจ็ด อันนี้ตัวสำรองก็นี่เราจะมาวางดูสามสี่ห้าหกเจ็ดมาตัวหนึ่ง ตัวที่ขาดหายไปก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ดูนี่ ไม่มีไม่มีคัดออก ต่อไปหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าแปด ห้าแปด ขีดออกนี้ ขีดออกไปนะมันมันไม่ใช่ตัวเด่นแต่ไม่ได้ถูกตัดนะฮะ มีมีห้าแปดสองสามสี่สองสามสี่ห้าแปด สามห้าด้วย ต่อไปห้าหก เจ็ดศูนย์หนึ่งมาตัวหนึ่ง นะครับ สองสามสี่ แปดเก้าสองสามสี่แปดเก้า ครับ อ่ะ ก็ไม่ได้ถูกขีดออกไปรอง ศูนย์สาม สองห้า สามศูนย์ อ่ะแล้วก็แปดห้าอันนี้กันไว้กัน นะอ่ะตัวนี้กลุ่มนี้ ครับตีกรอบไปแล้วกลุ่มนี้ครับ ชุดที่เน้นนะฮะซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยเด่นหกกับเจ็ดนะครับตามนี้ครับ เป็นชุดตรงนะฮะ ถ้ากลับด้วยก็ดีแต่เรื่องชุดตรงฮะเพื่อประหยัดทุนนะครับผม เด่นหกกับเจ็ดในงวดนี้ ส่วนตัวผมก็มั่นใจครับในความคิด ของส่วนตัวผมนะ ในสูตรของผมเองก็มีเลขหก กับเลขเจ็ด ติดอยู่หลายสูตรเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่างวดนี้ มาแน่ครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รบกวนเวลา มารับชมนะคลิปวิดีโอ ของ อี พี ที่สามนะฮะ ของท่านอาจารย์จุกบางจากขอให้ท่านจงโชคดีนะครับ มีเงินแสนเงินล้านกันทุกท่าน ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม พร้อมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อนำคลิปมาลงนะครับ เพื่อให้ทันต่อเวลา ให้ท่านรับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ สวัสดีครับผม